โอเคนะครับ ก็มาพบกับก็มาพบกับช่องโก๋ต้าคนเดิมครับ อันนี้เราก็จะมาทำเนี่ย มาม่าครับ นะครับมาม่าokครับ เราจะไม่ทำธรรมดานะครับ ผมจะใส่พริกป่นลงไปอีกครับ เพิ่มความเผ็ดให้มันอีกครับ นี่ครับพริกป่นครับ พริกป่นครับ เราจะใส่หมดนี่นะครับพริกป่นกระปุกหนึ่งครับ นี่ครับ ดูวิธีการทำนะครับ ต่อ
ขั้นตอนแรกเราก็ต้มน้ำครับขั้นตอนแรก แก๊ส ขั้นตอนแรกครับ ใส่น้ำลงไปครับ เดี๋ยวน้ำไม่ร้อนครับ ร้อนจิบหายครับวันนี้ นี่ครับดูครับ นี่ครับพริกป่นอีกพริกป่นครับเราจะใส่ลงไปครับพริกป่น แก๊สไม่แรงครับแก๊สจะหมดนะครับแก๊สมันไม่แรงนะครับแก๊สจะหมด คนดูว่ามันจะเผ็ดไหมครับคนดูว่าผมว่ามันไม่เผ็ดนะครับ มาม่าok ใครอยากท้ากินกับผมมาได้ครับคอมเมนต์มาได้ครับ ผมนักกินระดับประเทศนะครับ ไม่ได้คุยนะครับ เดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้ว แต่ก่อนผมไปแข่งกินอยู่ประเทศจีนเนี่ยได้อันดับหนึ่งมาครับผมไม่โม้นะผมไม่ได้โม้ ครับครับ ใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปเลยน้ำมันร้อนเนี่ย เอาทัพพีครับทัพพีครับ อุ้ยจ่อจ่อ โอ้ยน่ากินเลยครับยิ่งต้มยิ่งน่ากินครับคนดู เสร็จต้ม ยังไม่ปรุงอะไรก็น่ากินแล้วครับผมทำนะ นี่ เชฟกระทะเหล็กติดต่อผมไปทำรายการผมไปผม กลัวเชฟกระทะเหล็กแพ้ผมนะผมไป เฮ้ย ร้อนครับคุณดูร้อนร้อนอย่างนี้ร้อน บ้านผมประมาณ สี่สิบองศา บ้านผมความร้อนเนี่ย โอ้ยน่ากินจริงๆ โคตรร้อนครับ เราก็จะตัดไปตอนที่กินเลยนะครับ ตอน
โอเคครับแล้วก็มาปรุงเลยครับ เริ่มปรุงครับเนี่ย มาดูกันครับ หน้าตามันจะเป็นยังไง โอ้ย ได้แต่กินก็น่ากินนะครับ อร่อยอร่อยครับ เราก็มีไข่มาเสริม ครับ นี่ครับ แตงกวาครับ ใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปเลย มาดูกันหน้าตามจะออกเป็นยังไง คนดูน้ำลายไหลเนี่ยอืม นี่ครับ เราก็ใส่พริกป่นลงไปครับท้าความเผ็ดเลยครับ ใส่ลงไปอีกครับ นี่ สามเลยครับนี่ครับ ดูหน้าตาครับ มันก็จะออกเป็นอย่างนี้ครับพริกเยอะครับ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมมีนมมา กันมานะครับ โอ้ย หน้าตาน่ากินนะครับ โอ้โหมันเข้าเนื้อแล้วแหละ ร้อนร้อนครับวันนี้ เข้าเนื้อแล้วครับเข้าเนื้อแล้ว ลองชิมเลยครับคำแรกครับคำใหญ่เลยครับคำแรก อือหือ ว้าว เผ็ดพี่น้องเผ็ดโอ้ โห อ่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม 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 อ่าอ่า โอ้ กินไข่ต้องเบิ่งครับ เป็นยังไงอืม เมื่อกี้กับไข่มันเขาทากันครับเบิ่งตัวอืม ไข่ก็บ่อยากซุปมันได้ครับตัวนี้เป็นน้ำนะครับ อืมเป็นน้ำอยู่ครับเดี๋ยว มันครับเป็นจอยมา แล้วเป็นเดือ โอ้ยเป็นน้ำนะครับ อืม นี่นะครับยังเสียบครับ นี่ครับ แซ่บครับ อีกคำครับอีกคำครับใครใครใครครับ อืม อืม อ่า รสแซ่บเลยนะครับพี่น้องเอ้ย อืม อ่า อืม ตอนนี้ต้องบอกว่าครับ นี่ครับ ใครจะถ่าแข่งนี้กับผม คอมเมนต์มาเลยนะครับ เอาเลยดูสิ แต่มันแปลว่างั้นหรอครับผมก็จำเขามากเหมือนกันครับ ขอท่าครับขอท่าเหลือใครไหมครับ ผมดูหนึ่งเสียงครับเมื่อกี้ เออไหวครับไหวแล้วครับเฮ้ย ยุงครับ คลิปนี้ก็จะจบไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ผมจะถ่ายคลิปนี้ครับผมครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณครับ